สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพร ว่างหันพี่น้องก็ได้เห็นดอกแคนะครับ แล้วก็มาเบิ่งดอกบักแปบ แล้วก็บักแปบสีม่วงนะครับ จับฝักพอดี นี่ครับ <coughs> เอาละนะครับ เช้านี้สิเฮ็ดหยังครับ ตื่นขึ้นมาก็เลยสิมาแยกต้นอันนี้ใส่ถุงไว้นะครับ ต้นผักหวานป่า สิหยอดมันใส่ถุงไว้ เพราะว่าเฮา <coughs> สิบ่มีหม่องไปปลูก <coughs> ทดสอบเบิ่งพี่น้องครับ นี่ครับ ผมสิเอาใส่นี่ ใส่ถุงไว้เลย ถุงเก่านี่แหละครับ ถุงที่เอามาเพาะต้นคูน ต้นคูนก็สรุปได้สามต้น <laughs> นะครับ ก็เลยสิเอาอันไม้ตะเกียบนี่มาแทง <coughs> เป็นหยังคือใส่ไม้ตะเกียบแทง ก็เพื่อว่าสิให้รากน้อยๆเขานี่แหละครับ สิให้ได้แทงลงง่ายขึ้นนะครับเนาะ พี่น้องครับ เฮามาย้ายเบิ่ง ก็สิประมาณนี้ มีรากเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่นี่เบิ่ง เอาไม้ตะเกียบแทงลงไป แทงให้รากมันนี่แหละครับ ปาดเอาฮูบั้งไฟยังวะ นี่ ประมาณนี้เลย ให้มันขึ้นอยู่นี่ ยามเฮาย้ายหม่อง ยามเฮาจะไปปลูกทางอื่นก็สะดวก อนุบาลเนาะพี่น้อง อนุบาล นี่ได้อลูกเด้อ เอ้ย เอ้ย ตาย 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 รากหัก เสียของ เสียของ มันแน่นพี่น้อง มันแน่น สะพอเพิ่นเอาทรายเนาะ เออ ผมฮู้แล้ว สะพอเพิ่นเอาทรายเพาะ มันดึงขึ้นง่าย อันนี้แหละดินมันแน่น มันขาดป๊อดปานนึง โอ้ ย้ายที่ ย้ายที่ มุ่นเอเล่แล้วพี่น้องเอ้ย สิยังบ่ ยังนะลูกเอ้ย มันเบียดกันบ่เป็นระเบียบ เสียหายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหม เสียหายเลยนี่ ขาด ยังบ่ล่ะฮะ เอ้ย อ่ะ เนี่ย เฮ้ย อันนี้สวยงามพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ ลองเบิ่ง ใส่นี่เบิ่ง ใส่นี่เบิ่ง ปานเอาฮูบั้งไฟบัด นี่ครับ ใส่นี่เลย โอ้ย มันเลิกตัวนี่แหม เอาลงอีก พาเจ้าบัดนี้ติ เห็นไหมพี่น้องครับ นี่เด้อนี่ เอาฮูบั้งไฟ <laughs> อย่าหักนะลูก เฮ้ย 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 ครับผม อันนี้ก็เบิ่งตามยูทูบเพิ่นมาคือกันล่ะครับ เพิ่นว่าใส่เหล็กแหลมเสียบลงไป แต่ว่าตอนนี้ผมบ่ทันได้มีหม่องปลูก ผมก็เลยเอามาใส่ถุงดำไว้ก่อนเนาะ นี่คืออีกขั้นตอนหนึ่งของการดูแลผักหวานป่าเบื้องต้นเนาะครับ ถือว่าเป็นการอนุบาลมัน เฮาก็สิเลือกเบิ่งอันใดรากที่มันยาวๆ แข็งแรง เอามาแยกออกไว้ก็ได้ พี่น้องครับ สรุปแล้วอันตรายครับ บ่ได้ผลเท่าที่ควร เพราะว่าดินค่อนข้างแน่น ฮู้แล้วว่าเพิ่นเป็นหยังคือเอาแกลบเผาหรือเอาทรายนะครับ เพื่อเวลานี่แหละครับ เวลาย้ายมันง่าย แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะมีดิน <laughs> ดินค่อนข้างมีดินเหนียว แล้วก็รากค่อนข้างจะขาดง่ายนะครับ ขนาดผม ต้องเฮ็ดวิธีใหม่นะครับ ต้องปล่อยให้รากเขานิดนึงแล้วก็ลักษณะต้องเทนี่เลยครับ เทแล้วค่อยแยก ค่อยเท ค่อยโกยดินลง แล้วค่อยเท ค่อยแยก คันลักษณะสิงัดหรือเอามือดึงนี่บ่ขึ้นง่ายๆครับ ขาดนะครับ ต้องใจเย็นๆจักหน่อย นี่ครับผม ต้องเอามาแยกไว้จังซี้ เอามาแยกเนี่ย ขาดก็มีได้นี่ครับ จักสิรอดบ่รอด เสียใจอยู่ เฮ็ดบ่ระมัดระวังเนาะ เดี๋ยวอันนี้ผมสิปล่อยไว้สักครู่ ปล่อยไว้จักอาทิตย์หนึ่ง ก็จั่งสิเทเลย เทเบิดแล้วค่อยย้ายๆออก แล้วค่อยแยกเขา อันใดเป็นรากแล้วก็จั่งค่อยย้ายออกไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอาละ สำหรับผักหวาน อัปเดตผักหวานกับบักแปบ บักแปบก็เป็นหมากน้อยแล้ว นี่พี่น้อง บ่ดกดอกนะครับ พอได้เบิ่ง อันนี้ก็ผักบุ้งเอาออกให้มันถึกแดดเนาะครับ ผักบุ้งนี่ก็มักแดดอยู่ บ่ได้แดดแล้วก็บ่แข็งแรงแล้ว อย่างน้อมันนี่เขียดตะปาดบ่เนาะบัดนี้ แม่นบ่ <laughs> เอาผักบุ้งมาเอาแดดครับ สังเกตเบิ่งใบ ใบบ่เข้มนะครับ สีอ่อนๆ ยอดบ่แข็งแรง เพิ่งเอาออกแดดมื้อนี้ครับ จากที่ย้ายเข้ามามื้อนี้ นี่นะครับ ผักบุ้งในโอ่ง ไปพี่น้อง ก่อนสิลากันเช้านี้ มาเบิ่ง <coughs> อันนี้เบิ่งแล้ว <laughs> มาเบิ่งอันถั่วผ้าครับ มาเบิ่งการพัฒนาของการเปลี่ยนแปลงของถั่วผ้า นี่พี่น้องครับ เบิ่งชัดๆ ดอกบักถั่วผ้าครับ นี่ งามบ่พี่น้องครับ จับดอกแล้วเห็นบ่ อันนี้คือดอกถั่วผ้า หลายช่อครับ หลายช่อ หลายดอก แม่นเบิดเด้พุ้นข้างใน เห็นบ่ครับ นี่ครับข้างใน ข้างในก็แม่น นี่ครับผม นี่พี่น้อง โอ้ย ถ่ายยากแท้ เฮ้ยล่ะ นะครับผม อันนั้นก็แม่น อันนั้นก็แม่น แต่มันอยู่ใน เพิ่นเป็นฝักพุ้นล่ะครับ ฝักใหญ่พุ้นล่ะ สิได้งามเนาะ มีต้นแค่ครับ อันนี้ก็คือเอาเม็ดผักหวานมาใหญ่ไว้ ที่เป็นรากเราเอามาเสียบไว้นะครับ ใบไม้ปกให้เพิ่นจักหน่อย อย่ามากวดนี่เด้อ ไม้ตะเกียบเกียบอยู่นี่ ไม้ตะเกียบเสียบเป็นสัญลักษณ์อยู่นะ พี่เลี้ยงเพิ่นกับต้นแค่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง หาเพิ่นมักพี่เลี้ยงเนาะ เพิ่นใหญ่ลองเบิ่ง สิใหญ่บ่ ไม่ยังก่อ
ถ้ามันเป็นมันก็ต้องอยู่ตลอดแม่นบ่ล่ะ
พี่น้องเอ้ย ความคิดบ่ตรงกัน เอาผักหวานมาลงนี่แหม เพราะว่ามันมีต้นแค่อยู่หน้าบ้าน มันก็โอเคเลยล่ะ
ก็ต้นแค่คุณบอกว่าคุณขอปลูกชั่วคราวแม่นบ่ล่ะ
เออ
ต้นแค่มันตาย มันอยู่บ่ อายุบ่โดน อายุไม่ยืนใช่ไหม คุณบอกอย่างนี้แม่นบ่ แล้วก็
ผักหวานดิ
ก็เลยอนุญาต บัดนี้จู่ๆ เอาผักหวานมาลงบัดนี้
ยังไง
ถ้าผักหวานเกิด
ให้มันเกิดเถอะนะ
ถ้าผักหวานเกิดมันก็ต้องอยู่ต่อไป
ทุกคนเขามีปัญหาว่าผักหวานนี่มันปลูกยาก แต่ว่าอันนี้มีปัญหาว่าเกิดมันขึ้นมาเฮ็ดจั่งใด คือเป็นจั่งซั้น
เอามันก็อยู่หน้าบ้านนี่ ถ้าเทื่อเฮาเฮ็ดอย่างอื่น
หน้าบ้านมันแฮ่งสิคนอ่อนซ้อนตัว ป๊าด ปลูกผักหวานมันเป็นของปลูกยาก แต่ว่าปอยฝ้ายสามารถเอามาปลูกหน้าบ้านได้
โอ้ย ปลูกต้นเดียวมันสิอิ่มบ่ล่ะจ๊ะ
สามต้นพุ้นอยู่นี่
ไหน
สี่ต้นพุ้นฝังอยู่นี่
สามสี่ต้นสิมาปลูกจุ่มกันนะนะ
เอาก็เพื่อเลือก แต่ปลูกทีหลังมันอาศัยหมู่ผักหวาน
เอา แล้วเขาเทื่อมื้อนึง อันอีสันสิเฮ็ดอย่างอื่นเนี่ยจ๊ะ
สิใหญ่ให้ดอกมันใหญ่ก่อนเนี่ย ขออนุบาลจักเดือนนึงเนี่ย
มันก็เตือน มันสิบ่ตายเหรอ
บ่ตายดอก ตายย้อนคนบ่ให้ปลูกนี่ล่ะเนาะพี่น้อง อู้ย
อยากปลูกหยังก็ปลูกเนาะเพิ่นนี่แหม
มันเป็นหยังนี่
สั่นไปซื้อที่เอาหม่องใหม่ไป
บ่ ที่กว้างบ่มัก ขี้คร้าน
โอ้
<laughs>
มีที่อยู่ฝ่ามือนึงนี่ บอกว่าสิปลูก
เอา คันที่กว้างคร้านก็ยังว่า มักปลูกซ้ำนี่ ปลูกกวนคนนี่ ว่า เนี่ย ปลูกกวนคนซื่อๆ นี่
ไปหาเงินไปซื้อเอาข้างๆ กันไป
บ่มีดอกเงิน เมียเอาเบิด เจอบ่บัดนี้
ซื้อเอาเบิดหยัง
ค่ะ บ่ต้องบอกเลย โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้อง สถานการณ์รู้สึกว่าจะร้อนไปนานแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ